สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงรีวิวครับคืออันนี้ครับผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่างานมันจะผ่านไปแล้วอ่ะแต่มันก็มี footage มีคอนเทนต์มีอะไรหลายๆอันน่ะที่มันน่าสนใจน่าจะค่อยๆปล่อยทยอยลงไปฮะในช่องแวดวงให้ได้รับชมกันให้เพื่อนๆที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอ่ะหรือคนที่เขาไม่ได้มางานนี้เขาพลาดโอกาสอ่ะได้เห็นหลายๆมุมมองของทัวร์นาเมนต์ระดับโลกครั้งแรกในไทยสำหรับเกมที่ peak สุดๆอย่าง VALORANT เนี่ยนะฮะแล้ววันนี้ฮะเรารวบรวมเอาบรรยากาศในงานโฟกัสไปที่หัวข้อสำคัญก็คือเฮ้ยงานเนี้ยเราพบปะคนดังคนไหนบ้างในงานวาโลโดยเฉพาะคนไทยนะโอ้โหคนบ้านเดียวกันเข้าไปทักทายพูดคุยก็เก็บมาได้หลายคอนเทนต์อยู่ฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมและรับฟังได้เลยฮะ
สวัสดีครับผู้ชมที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยวันนี้โคตรมันให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งก่อนวันอื่นคนก็เยอะแล้วแต่วันนี้คือรอบชิงชนะเลิศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมว่าT1เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้รับความนิยมในไทยเพราะเขาดังใน LL ไงวันนี้วาโลทำทีมมาใหม่ทีมดูดีนะและเข้าชิงชนะเลิศด้วยวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้สุ่มมาก random มากว่าจะเจออะไรบ้างไปติดตามไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ นี่พิธีกรทางฝั่งของ host หรือว่าเป็นผู้ดำเนินรายการหลักวิลาสิเลตนะมีเวลาอีกประมาณ10 กว่านาทีครับ show match ซึ่งจะเริ่ม5 โมงตรงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ show match นะส่วนเกมการแข่งขันจริงๆจะเริ่ม 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย รู้ไหมตามเวลาอเมริกาคือเท่าไหร่6 โมงเช้าไอ้เวน ผู้ชมอเมริกาตาย อันนี้เป็น merchandise ครับแต่วันนี้รู้สึกมันจะหมดแล้วเพราะเป็นที่ต้องการมากเป็นของ Official และราคาผมว่าโอเคไม่แพงตุ๊กตาอย่างนี้1,000 กว่าบาทโซเอาหมดแล้วนะครับ โอ้เป็นใคร Can you record with you take a picture with you I'm media from Thailand. Oh, okay. นี่ครับ เป็นไอดอลผมเลย my idol ครับเป็นใคร The Legend of Paper Rex. Hello. โอเคครับ Thank you, thank you so much. หลายๆคนบอกเป็นแฝดผมดูกันเลยนะ ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะผมเนี่ยมาแบบไม่ได้กินข้าวมานะเวลาผมจะมางานเนี้ยเพราะผมรู้ว่ามีอาหารฟรีผมก็ซัดเลยไงไม่ได้กินข้าวมาไง เขาแบบมีให้กินดีซะด้วยไง เนี่ยครับอาหารเขาเตรียมมาดีนะคืออันนี้ผมกล้ารีวิวได้เลยว่ารูปแบบการจัดของ Riot เนี่ยเขาก็จะเหมือนของต่างประเทศนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่อันนี้จะมีขนมมีขนม มีขนมมีอย่างนี้ให้อันนี้สปอนเซอร์อยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์อันนี้ Red Bull อันนี้แอดมินซีแมนนะ เป็นของเพจซีแมนนี่แหละฮะเขาดังนะเขาระดับไหนแล้ว กินก่อนนะ
ว่าไงครับแวดวง
ลุงวันนี้ใครแชมป์
วันนี้มั่นใจเลยกล้าซิกเรตแน่นอนครับ
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าคู่นี้
คู่นี้
Paper Rex ชิงกับ Sentinels เพราะผมว่าตอนนี้เขาคือ dark match ไงใครที่ตกรอบเขาจะให้ขึ้นมาโชว์บนเวทีนี้ส่วนใครที่แบบว่าเข้ารอบเขาไปชิงกัน dark match
พูดจริง
เกมลงทัน
พูดแบบเหมือนสวดเลยอะตะเกียพูดเหมือนสวดแบบว่าแบบอีกภาษาหนึ่งอะ
คนเมา โอเคลุงนายพูดฝากอะไรถึงแฟนๆเกม VALORANT เนี่ยฮะ
ครับผมว่าอะไรก็เป็นเกมที่ดีนะครับผมเฮ้ยบีเอาสติกเกอร์ป่ะไอสติกเกอร์นั้นนะ นี่มีแฟนวาโลนะครับเขาอุตส่าห์ฝากมาให้ด้วยรู้สึกว่านี่อันนี้คือแทนใจเลยนี่คือแทนใจแฟนทุกคนน่าจะเห็นตรงกันนี่ฝากมาให้ครับเป็นไงฮะเหมาะสมนะ
ยอดสุดยอด
เหมาะสมนะ
ตั้งใจทำมาแล้วให้ลุงนายเลย
ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยนะครับให้กับชาววาโลทุกคนอันนี้จะเป็นสารแทนใจนะครับผม
ถามลุงนายดีกว่า
ครับ
เกมไหนสุนัขที่สุด <laughs> มีให้เลือกนะมี Dota 2 มี LL
อันนี้ไซบีเรียนเลยแล้วทูนี่ไซบีเรียนเลยอ่ะ
มี LL
ชิสุตัวนี้
VALORANT
อันนี้น่าจะเป็นหมาปัก
พันทาง
เอาพันทาง
แถมอีกเกมหนึ่งกำลังจะเปิดภาคใหม่เกม HoN
โอ้ยเอาจริงจะพูดถึงนะเอาอันนี้หมาสุดหรือหมาน้อยสุด
เอาแบบดุสุด
ดุสุดเหรอ
อันไหนดุสุด
ถ้าดุสุดให้ฮอน เพราะว่าจริงมันมีหลายคนหลายเกมเลยที่เวลาเล่นฮอนอ่ะเขาจะไม่เล่นกันละถึงจุดหนึ่งจะเปิดไมค์คุยกันอย่างเดียวสื่อสารกันอย่างเดียว มันเหมือนหมาเห่ากัน
เป็นเกมใหม่
สนุกสนานเลยอ่ะเดี๋ยวมันมาเปิดใหม่ใช่ไหม
เปิดใหม่
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเกมใหม่เหมือนเดิมหรือเปล่า
เป็นหนึ่งคนที่ร้อนแรงที่สุดในวงการ community VALORANT ไทยและอันนี้ผมพูดได้เลยดังมากพิมมี่และเนี่ยผมให้พิมมี่เซ็นแล้วหนึ่งคนนะนี่คือลายเซ็นของว่าที่เนี่ยครับ เขาคือว่าที่แชมป์แปซิฟิกฤดูกาลหน้าทีมไทยนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพิมมี่
ยังไง
เป็นยังไงทีมไทยห้า
คมครับคมกันทุกคนก็ฝากเชียร์ด้วย
รู้ไหมผมคุยกันกับเมื่อกี้พี่โก ผมพูดนะว่าเอ้ยจริงๆไม่ได้กิเลสเลยผลงานของ Talon เพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งและ Southeast Asia เพียงแต่ว่าเกาหลีอ่ะมันอาจจะโหดนิดนึงอ่ะ <laughs> คิดออกว่าแต่ทีนี้เราคิดว่าเราจะ คาดหวังได้ขนาดไหน ถ้าเกิด ปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าฤดูกาลหน้า stage หนึ่งเนี่ย
ก็ คาดหวังได้เยอะเลยผมว่ารอติดตามดีกว่ารอดูที่ผลงาน
นี่คือลายเซ็นของว่าที่แชมป์เนี่ยครับ แชมป์แปซิฟิกนะ เนี่ยอยู่กับพี่แทน
สวัสดีครับ
เราเจอคนดังเยอะมาก
โอ้ยเจอเต็มงานเลยหมด
พี่แทน
ครับ
ถามเรื่องงานแข่งดีกว่ารู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ระดับโลกในไทยพี่
วันนี้ใช้คำว่าคือโครงสร้างงานคล้ายๆกันเหมือนกับที่เราไปเกาหลีเหมือนกับว่างานเขา
พี่แทนก็ไปเกาหลีใช่ไหม
ใช่มาตรฐานงานเหมือนกัน
ไอ้ที่ต่างดีกว่าพี่มีอะไรบ้างที่งาน
ไอ้ที่ต่างน่าจะเป็นเรื่องของความเข้มของ security อันนี้ว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ดี มันดี แต่แค่เราอาจจะงงหน่อย
Friendly กว่า
เพราะว่าตอนที่ไปที่เกาหลี อันนั้นมันเป็นเหมือนเป็นที่ของเขา
ใช่
ใช่ไหมพอมาที่นี่ปั๊บมันก็เขาก็ยกทีมงานของเขามาเอง แล้วก็จะแบบคนไทยก็ดูแลกันหลายส่วน การ์ดก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่แบบว่าเขาก็มาดูแลงานนี้ อย่างนี้แบบมันก็จะมีบัตรมันก็จะแบ่งสีเลยว่าโซนนี้เข้าไม่ได้โซนนี้เข้าได้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าผิดโซนเงี้ยเขาก็จะล็อกเลยห้าม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนที่อยู่เกาหลีอ่ะเราเดินเข้าไปตรงนี้เข้าไม่ได้ใช่ป่ะแต่ว่ามีทีมงานมาพาเราเข้าเขาก็จำว่าคนเนี้ยทีมงานอนุญาตให้เข้าครั้งต่อไปก็คือแบบไม่ต้องรอทีมงานแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องของการประสานงานนะ
แต่ว่าอันนี้คือแบบถ้าเกิดทีมงานพาเราแรกพาเราเข้าแล้วรอบสองทีมงานไม่มาเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้าทั้งๆที่เขาเพิ่งรู้อย่างอันเนี้ยเดินเข้าเล้าเนี่ย
ระบบเขาเข้ม
สมมติเดินเข้าเล้านี่ใช่ป่ะ
ครับ
ก็พี่เพิ่งเดินออกมาอยู่หน้าเล้าเสร็จปุ๊บลืมของจะเดินกลับเข้ามาการ์ดบล็อกแล้ว
อยู่ไหน
ทั้งที่เราเพิ่งเดินออกอะไรเงี้ย
พี่ผมเองไงพี่นะพี่
แต่ว่ามันอันนี้เราเข้าใจเขานะ
เขาเรียกว่าเรื่องอะไรนะเรื่องเวทีผมว่าใกล้ชิด
ใกล้ชิด
แต่ในแง่ของ security โหดจริง
โหด
เพราะว่าเขาก็ต้องมีแบบพี่ๆ Riot พี่ๆ Riot สาขาหลัก
มา
ก็ต้องมาตรวจความเรียบร้อยอีกแล้วพี่ๆ
ใช่
Riot ของเรา10 กว่าคน
อันนี้
เราไปเกาหลีร้อยกว่าคน
อันนี้เข้าใจเขานะ
เข้าใจเขาเลย
เข้าใจเขานะว่าแบบแต่มันก็มัน
เพราะบางทีตอนที่พี่กำลังโทรหาเขาเขาไปรับผมอยู่ชั้น 4ยกตัวอย่าง
มันวุ่นวายไง
มันวุ่นวายครับ
คือทีมงานก็ทำเต็มที่แต่ว่ามันวุ่นวายแต่ถ้าถามว่า mood ของการแข่งขันมันเป็นยังไง ใช้คำว่า
ระดับโลกได้นะพี่
ใช่เราไม่คิดว่าคนไทยจะแบบว่า enjoy กับมันได้ขนาดนั้นรายการอย่างเงี้ยที่นักแข่งก็ไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นทีม
ไม่มีทีมไทยซะด้วยซ้ำไป
แต่ว่าเข้าใจแหละว่าทีมก็เป็นทีมที่สเกลใหญ่กว่าอะไรเงี้ยคนไทยก็ดูแบบ enjoy กับมันแล้วก็คือใช้คำว่าถ้าใครอยู่ในงานจะรู้เลยว่าแม่งมันอะ
แม่งคืองานระดับโลก
แม่งมันอะ
ผมรู้สึกไงรู้พี่ผมไม่อยากจะเชื่อ Rioter แต่ที่มีเป็นร้อยคนแน่นอน Rioter จีนนี่ไม่ต้องถามถึง ไอ้เหี้ยแล้ว Rioter ไทยแต่เขาให้จัดงานระดับเดียวกัน ไม่อยากจะเชื่อ
ใช่มันเกินคาดเรามาก
ซึ่งเท่านี้เข้าใจได้ ดี
ดีอันนี้คือดีเลย
ดีเลยให้พี่กายพูดถึงบรรยากาศนิดหนึ่งเพราะพี่กายก็ไปเกาหลีใช่ไหมรอบนั้นไปดู
รอบเกาหลีพี่ไม่ได้ไปของวาโลพี่ไปของลีก
พี่
ใช่แต่ไปเกาหลีมาเหมือนกันก็จริงๆบรรยากาศเรียกว่าในฮอลล์เทียบเคียงนะ รู้สึกเหมือนกันไหมว่าแบบว่าจัดมางานดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้องเล็กมันจะต้องสู้ไม่ได้เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่สามารถสู้จีนได้หรอกเรื่องสนามเรื่องอะไรเขาเนาะ เพียงแต่ว่าบรรยากาศ
บรรยากาศความ hype โคตรมันเลยดูข้างในคอจะแตกแล้วเนี่ยเลยออกมาหาอะไรกิน
พี่กายมีอะไรที่ชอบมากที่สุดในงานนี้ไหมพี่กายก็มาหลายวันแล้วผมเห็นอยู่ ไงพี่
ชอบเวลาแบบว่าเขายิง cam ใส่แฟนๆที่แบบแต่ละคนจะชูป้ายขึ้นมาอะไรเงี้ย รู้สึกแบบว่าบางคนก็ตั้งใจวาดรูปมากเลยแบบ T1 Fighting อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็น งานที่เรา ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะอินขนาดนี้แล้วผู้หญิงดูเยอะมาก
ใช่ โอ้ใช่ใช่
อันนี้พูดเลยดีกว่าผมขนลุกเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนกับว่ามิติใหม่ของอีสปอร์ตไทยที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่
ใช่แบบว่ามันดีเพราะว่าแบบ เหมือนอินกันทุกเพศทุกวัยอะเนาะมันมาในฮอลล์นี่ก็คือทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันอะ
ใช่
ชอบตรงนี้มากเลย
แล้วผมอยากให้พี่กายฝากไว้หน่อยเพราะหลังๆอ่ะผมเริ่มเห็นพี่ในวงการอีสปอร์ตเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เล่นเกม Valo บ่อยดู watch party ก็บ่อย
ครับ
พี่กายอยากจะฝากถึงวงการนี้ว่ายังไงครับพี่
ไม่รู้จะฝากอะไรแต่อยากให้มันไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็อยากให้ไปได้แบบ ให้ไทยเราสามารถแบบทัดเทียมกับ worldwide ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งดี
ในที่สุดผมก็เจอพี่กินแล้ว เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่กินผมเห็นมาหลายวันแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> เห็นมาหลายวันก็คือพี่กินทำหน้าที่เป็นอะไรในงานวันนี้ฮะ
อ๋อ ต้องบอกว่าจริงๆ เป็น หนึ่งในบุคลากรของ VALORANT ที่สัมภาษณ์ลง
ผู้ดำเนินรายการ
ใช่ในช่อง Official สัมภาษณ์อย่างยกตัวอย่างน้องมิลลี่ทาริกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลายๆคนที่มาเป็น influ ของงาน ใช่เราก็จะแบบเดินสัมภาษณ์รวมถึงแบบแฟนๆ หรือว่าคนที่มาเข้าร่วมงานต่างๆ ใช่ใช่ครับ
งานใหม่เป็นยังไงบ้างพี่ งานใหม่มีความมันมีอะไรที่แบบแตกต่างออกไปสมัยที่เราเป็นนักแข่ง
โอ้ต่างมาก
กับสตรีมเมอร์ด้วย
คืออันนี้ขอตัดทิ้งก่อนเลยนะว่าโอเค งานแข่งขัน อันนี้มันคือสเกลระดับโลกมันต้องดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลยอ่ะคืออันนี้ต้องชม
อ๋อใช่เป็นระดับโลกด้วย
Riot เขา มันคือเสน่ห์ของการจัดงานแข่งขันของ Riot กับ VALORANT เขา
ครับ
คือต้องบอกว่า เสน่ห์ของเขาก็คือการทำ stage เวที แสงสี การจัดโซน ยกตัวอย่างนะครับ M Sphere เนี่ยคือต้องบอกว่าโจทย์หลักๆของเขาเนี่ยเขามีทั้ง night market อยู่ชั้นหนึ่ง
ฮะ
มีชั้น 5 ก็ให้มาเป็นแบบว่าเหมือนเราเดินเล่นอีเวนต์ต่างๆ ในบูธต่างๆซึ่งเรียกว่าเขาโฮงานอะเข้าธีมงานหมดเลยแม้กระทั่งรปภบางคนอะใส่หมวก
ครับ
VALORANT นะ
พูดง่ายๆ คืออันนี้ผมเคยไปต่างประเทศนะพี่กิน
ครับครับ
เหมือนว่าเขามีมาตรฐานสมมติเท่านี้กี่เซนกี่เซนโลโก้เขาวางตรงไหนเขาต้องให้ได้ตามนั้นนะพี่
แล้วในอีก part หนึ่งคือเขาเป็นคนทำงานและเข้าใจคนเข้ามาร่วมมากกว่า คือบางทีอ่ะเรามางานสเกลระดับโลกเราอาจจะได้ว้าวกับการเจอนักแข่งหรือว่าความสนุกความ enjoy ใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ Riot ทำอ่ะหรือ VALORANT ทำเขาสื่อออกมาให้เห็นว่า เราอ่ะเป็นเพียงแค่ผู้ชม เรา enjoy ได้เราสนุกได้เรามีความสุขได้กับแม้กระทั่งมินิเกมต่างๆในงาน มีทั้ง merch มีทั้งอะไร merch ก็มีหลายชั้นใช่ครับผม
ทีเนี้ยผมถามอย่างนี้ดีกว่าพี่ ในฐานะที่พี่เองก็เป็นคนที่แบบอยู่ในวงการวิดีโอเกม
ครับ
เป็น top ด้วย
ครับ
top ทั้งนักแข่งแล้วก็ top ที่แบบว่าเอ้ยหน้าตาดี top หนึ่งเนี่ยถ้าเป็น top หนึ่งก็ต้องให้พี่เอ๋ย
พี่
พี่เอ๋ย
คนนี้ยอมยอมยอม
ส่วนพี่กินเนี่ยอันดับ2แล้วกัน ส่วนผมอันดับ3 ในวงการวิดีโอเกมแล้วก็หน้าตาดีด้วย
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราเปลี่ยนมาพี่อย่างพี่ที่พี่กีนอ่ะโอ้โหเป็นนักแข่งมา
15
ก็แบบ 15 ปีอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
สตรีมเมอร์ก็บางที
ก็หลัก
พอๆกันพอๆกันเพราะว่าบางทีเป็นนักแข่งไปด้วยทำสตรีมเมอร์ไปด้วย ทีเนี้ยพี่กีนทำงานที่แบบเป็นพิธีกรด้วยทีเนี้ย mass ขึ้น ผมว่าอย่างนี้ดีกว่ามันมีความยากกว่าเดิมยังไงบางพี่อย่างพี่มาตื่นเช้าเลยนะ ผมเห็นอยู่
ใช่ครับ
<laughs> ตื่นเช้า
ก่อนคนอื่น เตรียมเวลากลางคืนเรากลับไปปกติเราเป็นนักแข่ง เราก็จะ team talk ใช่ไหมตอนนี้มาต้องบอกว่ามันคือบทบาทใหม่แรกในชีวิตเนาะการมาสัมภาษณ์คนเหมือนพิธีกรเดินดำเนินรายการ
ครับ ครับ
เราต้องทำ research การบ้านอะวันนี้ยกตัวอย่างตารางวันนี้เลยครับ มีสัมภาษณ์น้องมิลลิคำถามคืออะไร แล้วตอนนี้ keyword ของการถามคืออะไร เราต้องคิดต่อยอดอย่างนี้ บางอย่างอ่ะเขาอาจจะให้ scope เรามาว่าเฮ้ยให้เราถามแบบนี้แต่ใจเราอ่ะ
ประมาณนี้
เราชอบที่จะแบบ เอา
มันมีเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย
เรารู้สึกว่าบางอย่างเราต้องถามเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อ energy นั้นๆ เพื่อ timing นั้นๆอ่ะอย่างยกตัวอย่างผมสัมภาษณ์มิลลิ
ครับ
มิลลิล่าสุด
ก็ต้องรู้เรื่องเพลงด้วยนะพี่
น้องเล่นเพลงผม
พี่ก็ต้องรู้เรื่องเพลงด้วย
ผมฟังก่อนออกมาทำงานทุกวันเพื่อให้ซึมซับกับเพลงของน้องอะไรอย่างเงี้ย มันคือการทำการบ้านนะครับ คือมันก็เปลี่ยนเป็นบริบทคนละบริบทเลย มันใหม่มาก แต่ก็ดีใจที่ทำได้ แล้ววันนี้ที่พิเศษที่สุดคือผมสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ ซึ่งผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมอะนั่งค้นหา Google Map
เออเพราะว่าพี่
Google
พี่ก็สัมภาษณ์นักแข่งต่างประเทศทาลงทาลีกก็มานะพี่
ใช่ครับ เต็มเลยครับเพราะผมก็ทำการบ้าน research แล้วก็เหมือนเรียนภาษาอังกฤษไปเลยว่าแบบผมจะต้องพูดอะไรคำถามไหนเป็นประมาณไหนบ้าง หรืออะไรยังไง แล้วก็ไปสัมภาษณ์คนต่างชาติแล้วก็ทำ research
อยากให้ฝากสุดท้ายเลยพี่ จริงๆอะอาชีพอื่นเขาอายุ 30-40 เขาทำได้ต่อ
ครับ
ที่นี่นักแข่งหมด 30 อย่างเงี้ยคุณต้องไปอาชีพทำยังไงดี เตรียมตัวยังไงดี ก่อนจะถึงเวลานั้นพี่กินเตรียมตัวยังไงบ้าง
มันคือการที่เรา enjoy กับทุกๆ โอกาสในชีวิตดีกว่า ต้องบอกว่านักแข่งมีโอกาสเยอะถ้าประสบความสำเร็จเนาะเราจะมีโอกาสทั้งยกตัวอย่างนะ ปกตินักแข่งส่วนใหญ่จะเลี่ยงการสัมภาษณ์ พอเรามีสัมภาษณ์ใหญ่เราจะ
เราเอาแข่งอย่างเดียวไง
เฮ้ยมึงเลยนายเลยนายเลยนายเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบบางทีเราจะต้องเก็บประสบการณ์จากสิ่งเหล่านั้นต่างๆ
ครับ
หรือการไปออกอีเวนต์เราต้องไปเรียนรู้ว่าโอเคเราอยู่บนสังคมเนี่ยเราเป็นคนบุคคลสาธารณะ
ครับ
เราต้องเจอผู้คนคนอื่นๆ เราจะรับมือยังไง เราจะ enjoy ยังไงอ่ะบางทีเราเหนื่อยอ่ะ
ใช่
เนี่ยผมทำงานผมยอมรับว่าผมเหนื่อย แต่ผมก็ต้อง
ตื่นเช้าเนี่ย
เราไม่ฝืนยิ้มนะ แต่เรามีความสุขกับสิ่งรอบตัวเราหมด
ครับ
เราเหมือนเราหาวิธีคิดได้ว่าเฮ้ยเรามีความสุขว่ะเรา enjoy ว่ะบางอย่างมันก็เหนื่อยเกินร่างกายเราแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคงานมันยังไม่จบเราต้อง joy กับมันนะ
ผมรู้
คือความมืออาชีพอะ
ผมรู้แล้วคำหนึ่งพี่ทัศนคติ
ใช่ครับทัศนคติมุมมองแล้วก็ความเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ยใช่มันจะสอนเราหมดเลยครับ
ขอบคุณครับพี่เคียน
ครับ
เดี๋ยวให้ทักทายชาวแวดวงหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนชื่อเอลิเซนนะคะ
โอเคครับ พูดดีมากครับ เดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้ครับ
อุ๊ยจริงเหรอ
เนี่ยฮะ
สำหรับใครที่ผ่านทางไปมาแล้วเห็นว่าผมโอ้โหมึงนี่มันแอดมินพังมึงนี่มันเป็นคนเผาชอกีมึงนี่มันอาหวังจริงๆไม่ใช่ครับทุกอย่างมีเหตุผลหมดเลยนะพูดให้ฟังก่อนครับว่าก่อนเนี้ยผมได้มอบตุ๊กตาครับน้องหมูเด้ง Official ลิขสิทธิ์แท้เนี่ยให้กับผู้เล่นคนสำคัญไปแล้วหลายคนครับยกตัวอย่างช่วงหลังนะเอาแบบไปช่วงสุดท้ายของการแข่งขันเลยเราได้รู้นะว่า T1 เป็นผู้ชนะผมก็ได้มอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับ MVP ของรายการก็คือเมเทโอครับอีกคนหนึ่งผมก็มอบให้เหมือนกันก็คือบัสครับเพื่อนร่วมทีมของเมเทโอผู้เล่นชาวเกาหลีฮะเพราะว่าโอ้แกฟอร์มร้อนแรงนะและก็โดดเด่นชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับมอบให้แกผมพูดเป็นภาษาอังกฤษนะไม่รู้แกฟังออกหรือเปล่าผมบอกแกด้วยว่าบัสคือต้องมอบให้หมูเด้งให้ด้วยเพราะว่าเราอะเห็นนายแบบโอ้โห ร้อนเหลือเกินนะเดือดเหลือเกินการเล่นแต่ละทีนี่แกใส่อารมณ์มากนะ ผมก็เลยมอบให้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเห็นนายแบบอารมณ์เดือดๆเนี่ย aggressive มากเหลือเกินเนี่ยเอาน้องหมูเด้งไป จะได้ดูแล้วแบบอารมณ์ดี จะได้อารมณ์เย็นลงหน่อยเนี่ยก็มอบให้ 2 คนนี้ฮะและน้องชิปเอลิเซนเนี่ยก็เป็นคนสำคัญนะ อย่าลืมครับว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนดังของวงการและย้อนไปในปี 2022 ครับ หรือเมื่อ 3 ปีก่อน น้องชิปก็เคยพาทีม League of Legends Wild Rift ครับ คว้าเหรียญเงินทองแดงในรายการ ซีเกมซะด้วย นี่ไง เป็นคนสำคัญของวงการไง และตอนนั้นเราไม่ได้แบบแสดงความยินดี พอมาเจอในงานครับ ก็เลยมอบตุ๊กตาน้องหมูเด้งให้ไปด้วยเหตุผลนี้นี่เองไอ้เหี้ยฟังขึ้นไหมวะ
ผมขอนิดนึง
ครับผม
ขอลายเซ็น
อ๋อ
เพราะว่าคุณเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่เหนือขั้นระดับเป็นหนึ่งระดับแล้ว
โอ้โห
ผมจะให้คุณเซ็นตัวนี้ให้
โอ้โหอันนี้ของเฟเกอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ คุณเซ็นตรงไหนก็ได้
ได้ครับ
ยกเว้นคุณอย่าเซ็นทับลายเซ็นเฟเกอร์นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมันจะหยามเงินไปเดี๋ยวช่องแชทก็จะรับไม่ได้
เอานี้แล้วกัน
โอเค โอเค
ทำไมลายเซ็นเขาสวยจังทำไมของผมเหมือนเด็กอนุบาล
โอ้ยอันนี้เขาแบบโรงงานเขา มันก็สวยอะสิ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับ
โอ้ได้ ผมภูมิใจเลยฮะ คือคนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แข่งกันวันนี้นะ ผมบอกเลย ก็เก่งอ่ะ
ไม่
แต่ถ้าเป็นซูเปอร์บัสเนี่ยเขาคือเหนือขั้นอีกระดับหนึ่งแล้วแก
ไม่เอาจริงคือคนในทีมผมเก่งเก่งมากๆครับ มันเลยแบบเล่นสบาย
แต่ช็อตที่คุณเดินอ้อม ผมยังตาตึงใจอยู่นะ
เขาเรียกว่าช็อตประสบการณ์ครับพี่
แล้วพี่ๆนักพากย์เป็นพากย์สปันเลย
ตรงนี้เอาเลยครับซูบัสครับ1-2ประมาทซูบัสไม่ได้มาหนึ่งก่อนลีลอนขึ้นมาแล้วดิสมิธวิ่งออกกลับมาที่หน้าบีเมนซูบัสไฮไลท์แล้วช็อตนี้ไฮไลท์แล้วพี่บัสไฮไลท์แล้วช็อตนี้ของซุปเปอร์บัสไม่ได้อยู่วิ่งกลับมาคุม spike เอาไว้ซูบัสครับ
คุม spike ได้ครับเป็นการดีหรือเปล่าแบบนี้และดู
ไม่ได้คุมแล้วแกอู้แกจะอ้อมครับ
อ้าวเรียกว่าอยู่ในสายเลือดตรงนี้
โอ้โหสมแล้วที่ชื่อดูเลิก
ทบในทบคิดในคิดตรงนี้ครับ
เขาเรียกว่า
อีกหนึ่ง step
เอา play
เอาแล้วดิเอา play
โอ้โห
มาจริงหรือเปล่าแบบนี้
อุ้ยถ้าเอา play ได้จริงๆนี่ปรบมือต้องมาเสียงเฮต้องมีสุวัสดิ์อ้าว
อันนี้โอ้โหอันนี้เอาไปอีกขั้นหนึ่ง
อันนี้คือคิดอีกขั้นหนึ่งสองขั้นแล้วนี้อ้อมหลังดีกว่า
อันนี้หลงแล้วอันนี้หาไม่เจอ
หาไม่เจอแล้ว
โซบัสเนี่ยหลงแล้ว
อ๋อหาไม่เจอแล้วโอ้แต่ว่าหน่วยมันจะรู้เลยครับปิดประตูมาก่อนแล้วสุบัส
อ้าว
อ้อมหลังในหลังอีกทีครับกลายเป็นว่าได้วางครับโดยโม
รู้หรือเปล่าว่ามาจากไหนครับโดยโม
เหมือนจะพอมีช่างขนใจเลยครับว่ามาจาก defender side หรือเปล่าแต่ว่ามุมนี้โอ้ย ก็ถือว่าทำถูกต้องครับอ้อมหลังมาแล้วเดโมไม่ได้เช็คครับ
นี่คุณอย่าไปประมาทเขานะทุกประสบการณ์นี่สั่งสมมาครับเป็นซูเปอร์บัสคนนี้เบลดบูคลักจัดให้ครับจากซูเปอร์บัส
เอาจริงฉันนั้นผมถามหน่อยคุณตั้งใจไหม
ตั้งใจครับตั้งใจ
คุณตั้งใจทำอะไร
ตั้งใจคือมันคือการ reposition ครับ
เพราะว่าปกติระเบิดมันวางปุ๊บคนปกติเขาก็จะรอยิงเลยตรงนั้นใช่ไหม
ไม่คือเอาจริงคือ bomb เขา drop ที่ B main ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเขาคิดว่าการที่ผมดิน mid ไปเนี่ยแล้วแบบผม snap ยิงไปนู่นนี่นั่นอ่ะกว่าเขาจะเข้ามาเก็บ bomb มาเขาต้องระแวงผมอยู่นาน เลือกที่จะแบบเขาเรียกว่าการเปลี่ยน position การ reposition
reposition เนาะ
เขา re แบบเขาคิดไม่ถึงแบบทำให้เขาคิดเยอะอะไร
และตอนแรกเขาก็นึกว่าคุณเขามาเก็บแล้วก็นึกว่าคุณจะเข้ามายิงตอนนั้นก็ไม่อีก
ใช่
คุณก็ต้องรอให้เขาวางเพราะมันเป็นซ้อนไปอีกระดับหนึ่ง
แล้วคือถ้าเกิดแบบว่าแบบจากการที่เล่นอ่ะคือถ้าเกิดเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ย B main ไม่มีจริงอ่ะเราจะหันดู market เลยเลือกที่ฉีกไปเลยก็เลยไป CT เลย
นี่ไงถ้าคนไม่ถึงระดับไม่เข้าใจเนี่ยครับคือผู้เล่นที่เหนือขั้นไปอีกผมยกให้คุณเนี่ย ระดับพี่ดีอ่ะ <laughs> ระดับจักรวาลอ่ะ คือผู้เล่นแบบขอบคุณครับโอ้โห
และนี่แหละครับเพื่อนๆ การแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok 2025 จริงๆ มันสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่ระดับสากล เรื่องการแข่งขัน เรื่องอีเวนต์ เรื่องอะไรต่างๆ เนี่ยเขาใส่เต็มอยู่แล้วฮะ ใครที่มาดูก็คุ้มค่าบัตรอย่างแน่นอน แต่ที่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้การแข่งขันมันก็สำคัญ แต่อีกอันหนึ่งครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นอีเวนท์ที่เขาประกาศอย่าง Official นั่นก็คือการมาพบปะรวมตัวกันของพี่ๆที่เขาเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะ บางคนก็เป็น media บางคนก็เป็นคนที่ทำงานในวงการนี้ เฮ้ย เขาได้มีอีเวนต์ระดับโลกที่แบบ ได้มาเจอหน้ากัน ได้มาพูดคุยกันฮะ และมันน่าจะนำไปสู่อะไรบางอย่าง บางทีคนเราได้คุยกัน บางคนได้ทำความรู้จักกับ influ คนนี้อินฟูได้รู้จักกับคนนี้ซื้อแวดวงได้รู้จักกับคนนี้ได้พูดคุยโน่นนี่ สุดท้ายมันอาจจะเป็นการสานความสัมพันธ์และนำไปสู่ คอนเทนต์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ในอนาคตก็เป็นได้ นี่แหละ ผมถึงมองว่าเอ้ย มีงานระดับโลกมาจัดที่บ้านเราอ่ะ มันได้มีอะไรมากกว่าที่หลายคนคิดครับและเหนืออื่นใด ด้วยความที่รูปแบบของงานนี้โคตรจะ friendly เลยฮะ เดินไปขอลายเซ็นเดินไปคุยเดินไปโอ้โหต่างๆ นานาได้หมดอ่ะมันไม่เหมือนต่างประเทศที่เขาคุมเรื่องความปลอดภัยแบบ ทุกเม็ดอ่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้เห็นไหมผมพาไปดู influ ดังๆ เข้าไปคุยเข้าไปทักทายกันได้ สรุปง่ายๆ มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม จริงไหมฮะเพื่อนๆ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวในวันนี้ฮะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยฮะ ใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังก็หมดหน้าที่แล้วเหมือนเดิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปิดรายการด้วยชัยชนะของT1และก็นี่ครับ เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจนะ แวดวง